ญาญ่า อุรัสยา เผยภาพเซตใหม่ถูกแซวหนักนึกว่าพรีเวดดิ้ง ส่งต่อความหวานอย่างต่อเนื่องสำหรับว่าที่เจ้าสาวเจ้าบ่าวป้ายแดง อย่าง ณเดชน์ ญาญ่า ที่เพิ่งจะมีโมเมนต์ขอแต่งงานไปหมาดๆที่ต่างประเทศต่อมาสาวญาญ่าออกมาเปิดใจต่อสื่อมวลชน ถึงโมเมนต์ตอนถูกขอแต่งงาน เรียกได้ว่าเป็นทั้งการเล่าและการของพร้อมเผยว่าแหวนวงนี้คือ 5.5 กะรัตไม่ใช่ 12 กะรัตอย่างที่เป็นข่าว อย่างล่าสุด วันที่ 9 มิถุนายน 2566 สาวยาย่าก็ออกมาเผยภาพโมเมนต์หวานๆ กับหนุ่มณเดชน์จากทริปเที่ยวอิตาลีให้แฟนๆ ได้ชมอีกเซต กับเซตภาพไปล่องเรือเที่ยวและเล่นน้ำที่ทะเลอมาลฟีโคสต์กับแก๊งเพื่อนพร้อมแคปชั่น จีน่า have to start learning how to dive again เครื่องหมายสี่เหลี่ยม belly flop โดยหนุ่มณเดชน์ยังเข้ามาคอมเมนต์ในโพสต์นี้ด้วยว่า อยากลงอันนี้ด้วย พร้อมอีโมจิหน้าอ้อนๆ จนแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แซวความคลั่งรักกันเพียบ